เอาหนาวมาส่งละมั้งนะ ลมเอาหนาวมาส่ง อันผู้กำกับไม่เคยนั่งภาวนาเนาะ นั่งสมาธิเลยทีนี้เนี่ย นั่งขัดสมาธิ ฝึกเอาใหม่ นั่งขัดสมาธินั่นแหละขัดสมาธินั่นแหละ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือข้างขวาทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้ในปัจจุบัน ตั้งสติดูลมหายใจ หายใจเข้าก็มีสติรู้อยู่ หายใจออกก็มีสติรู้อยู่ พยายามประคับประคอง ความรู้สึกของเราอยู่กับลมหายใจ ทำอยู่อย่างนี้แหละเรื่อยๆมันเผลอลืมไปก็เอาใหม่ เนี่ยเรามาฝึกใหม่ๆมันต้องทำ หายใจเข้ามีสติรู้อยู่ หายใจออกมีสติ ประคับประคองความรู้สึกของเราอยู่กับลมหายใจ อันนี้เรียกว่าการฝึก นี่แหละฝึกหัด ทำสมาธิภาวนา อันนี้คือกิจวัตร ที่วัดของเราทำเป็นปกติ ทุกวัน เราทำเป็นปกติ ตอนเย็นทุ่มหนึ่ง ก็ ทำวัดสวดมนต์ หลังจากทำวัดสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยอยู่ส่วนรวม หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วไปทำเอาเอง แต่ส่วนกิจวัตรเนี่ยทำรวมกัน นี่ก็ฝึกอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน เพื่อให้จิตมันสงบ เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ ในการฝึกฝนอบรม ในทางพุทธศาสนา มันก็ฝึกอย่างนี้แหละ แต่มีหลายวิธี หลายวิธีการ ทุกวันนี้ ครูบาอาจารย์มีเยอะ บางสำนักบางวัดท่านก็ฝึก อย่างอื่น แต่ของเราเนี่ยใช้คำบริกรรมหายใจเข้ามีสติระลึกรู้ พร้อมด้วยคำบริกรรมว่าพุทธ หายใจออกพร้อมด้วยคำบริกรรมว่าโธ บริกรรมพุทโธพุทโธอยู่อย่างนี้ เรื่อยๆ ถ้าเรามีสติ พอสมควร จิตของเรามันไม่มีโอกาส ได้แวบไปทางอื่นมันไม่มีช่องว่าง ถ้าเราทำได้ถึง5 หรือ 10 นาทีเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เบา ถ้าพยายามประคับประคองอยู่ความรู้สึกอยู่ตรงนี้จะรู้สึกว่าเบา ความเบานี่แหละความสบายนี่แหละ นั่งอยู่เนี่ยรู้สึกเบาสบาย นั่นแหละก็เรียกว่า มันพอดี มันถูกแล้ว ตอนแรกก็ต้องใช้ ความพยายามอยู่ คอยประคับประคองจิตของเราให้อยู่ตรงนี้ ฝึกเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ถ้าได้ถึง5 หรือ 10 นาทีเนี่ย จิตมันเริ่ม จะ อยู่กับลมแล้ว พอจิตของเรามันเริ่มอยู่กับลมหายใจ เราจะรู้สึกเบา อันเนี้ยมันเริ่มสงบเข้ามาเราจะรู้สึกเบา เบาเรื่อยๆเบาไปเรื่อยๆเบาเรื่อยนั่งก็เบา อันนี้เรียกว่า จิตมันเริ่มได้ ซึมซาบ ธรรมะ คือความสงบ นี่แหละการฝึกฝนอบรมมันต้องทำอย่างนี้แหละ ทำทุกวันทุกวันจิตเนี่ยเป็นของละเอียด เป็นของเบา ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมบังคับไม่ได้นะ ถ้าบังคับได้เหมือนเด็กนะจับไปตั้งไว้เลยบังคับเลย หากรงล็อกไว้เลย เอากรงใส่ไว้ล็อกไว้ไม่ให้มันไปไหน แต่อันนี้มันไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นต้องได้ฝึกฝนอบรม แต่ถ้าเขาเป็นแล้วมันก็สบาย ถ้ามันเป็นแล้วสบาย ถ้าจิตมันได้รับรสชาติของธรรมะบ้าง มันจะรู้สึกสบายแล้วมันอยากทำ เพราะว่า ความสงบเนี่ย ที่เราฝึกฝนอบรมกันอยู่นี่แหละ เรียกว่าฝึกให้จิตของเรามันสงบ จิตนี้ไม่เคยสงบอยู่กับที่เลย จิตของเราเนี่ย มันฟุ้งซ่าน ทั้งวัน มันไปเรื่อยๆวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้ไปไหน ไปรอบโลก จิตของเราไปรอบโลก เมื่อมันไปรอบโลก จิตมันไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ร่างกายอันนี้น่ะ ตอนกลางวันเวลาทำงาน เราก็นึกว่าเราอยู่เฉยๆจริงๆแล้วมันคิดนะ มันคิดทั้งวัน จิตเนี่ยนะคิดอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้เฉยๆเนี่ยเราไม่รู้ แต่พอเรามาภาวนานี่ พอมาตั้งสติกำหนดลมหายใจให้มันอยู่กับอันใดอันหนึ่ง เราจึงมาเห็นว่าความคิดนี่มันเยอะมาก เดี๋ยวก็คิดอันนั้นเดี๋ยวก็คิดอันนี้ คิดอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยเราจะค่อยๆเห็นจิตของเรามันคิดมาก เนี่ยเมื่อเราเห็นอย่างนี้แหละมันจะค่อยๆระงับลงระงับลงระงับลงเนี่ยแต่ก่อนบอกไม่ภาวนาก็เห็นสบายสบาย พอมาทำสมาธิภาวนาไม่สบาย ทำไมถึงไม่สบายเพราะว่ามันคิดมากเหลือเกิน จิตมันคิด อันนั้นอันนี้ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วนะปกติจิต คิดอยู่อย่างนั้นแหละตลอดเวลาแม้กระทั่ง เวลาเราหลับ ร่างกายอันนี้หลับไปมันก็คิด ฝันไปเรื่อย ฝันไปเรื่อย เพียงแต่ว่า บางวันเราตื่นขึ้นมาเราจำไม่ได้เฉยๆตื่นขึ้นมาเราจำไม่ได้เราจึงรู้สึกว่าเราไม่ได้ฝันอะไรแต่จริงๆแล้วมันฝันอ่ะเพราะว่าจิตเนี่ยมันคิดทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน จิตตรงนี้นะ มันไม่เคยอยู่นิ่งๆ สงบอยู่นิ่งๆหรอกมันคิดตลอดเวลาเหมือนตอนกลางวันเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ได้คิดอะไร แต่จริงมันคิดทั้งวัน คิดอันนั้นคิดอันนี้กระโดดหน้ากระโดดหลังอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้ไปจดจ้องมองมันเราจึงคิดว่ามันไม่ได้คิด เราจึงนึกว่ามันสบายสบายอยู่ แต่พอเรามาสังเกตดูจริงๆเราจะเห็นมันคิดตลอดเวลา เวลานอนหลับเนี่ยถ้าวันไหน มันมีสติหรือว่ามันฝันสิ่งที่มันตกใจ สิ่งไหนที่มันตกใจที่มันกลัวหรือที่มันชอบ มันประทับใจ มันถึงจะจำได้โอ้ตื่นขึ้นมาฝันอันนั้นฝันอันนี้ แต่จริงมันฝันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจิตดวงนี้นะ มันคิดอยู่ตลอดเวลา ฝันอยู่อย่างนั้นนะตลอดเวลา อันนี้แหละให้เราฝึก ค่อยๆฝึกไป มาฝึกมาฝนอย่างนี้แหละอันนี้เรียกว่า หนทาง พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ทานศีลภาวนา การให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธิภาวนาเป็นหน้าที่ ของอุบาสกอุบาสิกา จะต้องทำ เป็นหน้าที่ของเราทุกคนอันนี้เรียกว่าการรักษาพุทธศาสนานะ การปฏิบัติในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าแสดงอย่างนี้แหละ ให้เราทำถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้รักษา ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้เรื่อง ของศาสนาเราก็ไม่เห็นคุณค่า ของศาสนา คำว่าศาสนาเนี่ยแปลว่าใจ คำว่าศาสนาเนี่ยแปลว่าใจ คุณค่าของใจนะ ศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาพุทธแปลว่าผู้รู้ คำสอนของท่านผู้รู้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ ท่านจึงวางคำสอนเรื่องนี้แหละเรื่องเข้าให้ถึงใจของเรา เพราะว่าใจนี่ คือผู้รู้ ถ้าใครเข้าถึงตรงนี้ได้ก็เรียกว่าเข้าถึงพระพุทธเจ้า เนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละ เราจึงจำเป็นจะต้องมาฝึกฝนอบรม จิตนี่บังคับไม่ได้แต่ฝึกได้ ฝึกเรื่อยๆพยายามอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อเราพยายามประคับประคอง ความรู้สึกของเราอยู่อย่างนี้ สักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าเบาแหละ รู้สึกว่าสบาย เราเห็นลมที่สบายแล้วเราก็อยู่ตรงลมที่สบายนั้นอยู่ตรงความรู้สึกสบายนั้นเอาความรู้สึก จับความรู้สึกอันนั้นไว้ จับไว้ให้ดีประคับประคองเอาไว้ให้ดี เมื่อนานๆเข้า นาน หลายนาทีเข้าเมื่อมันอยู่ตรงนั้นได้นานๆมันจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องประคับประคองเขาแล้ว เขาจะอยู่กับลมเอง เนี่ย จิตของเราจะไปอยู่กับลมหายใจเองหายใจเข้าบางทีมันจะแผ่วเบา นะถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกหรอกถ้าเราตั้งสติมากๆมันจะรู้สึกว่า ลมหายใจแผ่วเบา เบาลงเบาลงจนรู้สึกบางครั้งไม่หายใจ หายใจเข้าก็ไม่อิ่มหายใจออกก็ไม่อิ่มหายใจแรงๆบางทีนะมันต้องหายใจแรงๆจิตมันถึง รู้สึกว่า ได้หายใจอิ่ม มันเป็นอย่างนั้นแหละบางครั้งจิตมันเริ่มสงบแล้ว มันเริ่มทิ้งลมหายใจแล้วเราไม่รู้แล้วก็ทำไปทั่ว แต่พอเรารู้แล้วเนี่ยเราอ๋ออันนี้จิตมันจะสงบ จริงๆเรานึกว่าเราหายใจไม่อิ่มบางทีมันไม่หายใจเลยนะเราดูลมหายใจลมหายใจมันหยุดไปเฉยๆไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกเลยเนี่ย มันเป็นถึงขนาดนั้นนะ เวลาฝึกฝนอบรม มันจะค่อยๆเป็นไป มันจะไปติดอยู่กับลมหายใจลมจะค่อยๆแผ่วลงแผ่วลง ในที่สุดถ้าจิตไม่โลดโผน มันจะแผ่วลงแผ่วลงแล้วจิต ลมมันจะหายไป กายอันนี้ก็หายไปด้วย เหลือแต่ความรู้สึก เฉยอยู่ อันเนี้ยจิตมันถึงจะเรียกว่านิ่ง ไม่คิดอะไร อันนี้เรียกว่าเข้าถึงความสงบ เข้าถึงสมาธิถึงสมถะ สมถกรรมฐาน เข้าถึงใจแล้วอันนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าถึง เริ่มเข้าถึงศาสนาของพระพุทธเจ้า เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยสอนเข้ามาตรงนี้แหละ ให้เราฝึกฝนอบรม จิตใจเข้ามาถึงตรงนี้ ไม่ใช่สอนแต่พระนะ อุบาสกอุบาสิกาก็สอน ให้ทำอย่างนี้แหละ มีผู้ประพฤติตามปฏิบัติตาม สมัยพุทธกาลก็ดีสมัยเดี๋ยวนี้ก็ดีจึงมีผู้ได้บรรลุธรรม นะเมื่อมีผู้ปฏิบัติตาม เมื่อมีผู้ประพฤติตามอยู่ค่อยๆฝึกฝนอบรมตนเองตามที่พระพุทธเจ้าสอนอยู่จึงได้มีผู้บรรลุธรรม ในสมัยพุทธกาลว่าบรรลุโสดาสกิทาอนาคาแม้กระทั่งพระอรหันต์ อุบาสกอุบาสิกาก็สำเร็จ บรรลุคุณวิเศษเป็นพระอรหันต์ได้ สมัยนี้ก็เหมือนกัน สมัยนี้ก็บรรลุคุณวิเศษได้อย่างเราทำอย่างนี้แหละ ดูลมหายใจให้จิตมันติดอยู่กับลมหายใจ มันก็ค่อยบรรลุนะบรรลุคุณวิเศษคืออะไรคือจิตสงบ นี่ก็เป็นคุณวิเศษอย่างหนึ่ง คุณวิเศษและทำจิตให้สงบได้นี่เรียกว่าคุณวิเศษ มีสมาธิ จิตเริ่มสงบเป็นสมาธิก็เรียกว่าเริ่มมีคุณวิเศษ เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงว่า ถ้ามีการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์เราฝึกนิดนึงแค่นี้ก็ยังรู้จักว่าจิตสงบเป็นอย่างนี้เองนะ เริ่มรู้จักจิตสงบแล้ว นะค่อยๆฝึกไป ฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆทำไป มันจะค่อยๆสงบเข้าเรื่อยๆสงบเข้าเรื่อยๆเนี่ยเมื่อจิตมันมาติดอยู่กับลมหายใจ ถ้ามันมาติดเองแล้วมันเรียกว่าวิตก มันอยู่กับลมหายใจนั้นเรียกว่าวิจาร ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าวิจาร เมื่ออยู่อย่างนั้นนานๆเข้าจิตมัน ได้รับรสชาติแห่งธรรมมันจะบังเกิดปิติ ความเอิบอิ่มขึ้นมา เมื่อปิติบังเกิดเวทนาทุกขเวทนามันก็หายไปแหละมันก็เหลือสุขเวทนา เรียกว่าปิติ เมื่อมีปิติก็มีความสุข จิตก็เป็นเอกคตาท่านเรียกว่าฌาน จิตมันเริ่มเข้าไปสู่ปฐมฌาน นี่แหละการฝึกฝนอบรมเป็นไปได้อย่างนี้ทุกคน เพราะว่าธรรมอันนี้น่ะข้อปฏิบัติอันนี้ท่านเรียกว่าสาธารณธรรม ธรรมที่เป็นสาธารณะ ฝึกฝนอบรมอย่างนี้ เมื่อทำเรื่อยๆปฏิบัติอยู่เรื่อยๆย่อมสามารถเป็นไปได้ทุกคน อันนี้เรียกว่าสมาธิ หรือว่าฌานเป็นเบื้องแรก ขอให้เราฝึก เมื่อฝึกบ่อยๆบ่อยๆเข้าจิตมันจะค่อยๆสงบละเอียดเข้าไปละเอียดละเอียดเข้าไป เมื่อมันไปเป็นเอกคตารมณ์อยู่นานๆเข้าไป มันจะค่อยๆละอารมณ์ ละอารมณ์ภายนอกละลมหายใจ วิตกเรื่องลมหายใจก็จะหมดไปวิจารเรื่องลมหายใจก็จะหมดไปเนี่ย ลมหาย เมื่อไม่มีลมแล้ว วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาหลังจากนั้นมา มันก็จะละวิตกวิจาร มันจะเหลือแต่ปิติ กับความสุข กับเอกคตาเมื่อละปิติอีกทีนี้เนี่ยเมื่ออยู่ไปนานๆเข้าปิติหายไป มันจะเหลือแต่เอกคตากับอุเบกขาเนี่ย จิตแน่วลงไปนิ่งเฉยอยู่ไม่สนใจอะไรเลยอันนี้เรียกว่าถึงสมถะ อันนี้เรียกว่าถึงจตุตถฌานก็เรียกว่าคุณวิเศษ อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราปฏิบัติมันเกิดได้ทุกคน ขอให้ทำ ขอให้ฝึกฝนอบรมอันนี้เรียกว่า เข้าถึงจตุตถฌานหรืออัปปนาสมาธิ จิตมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อจิตมันเข้าถึงตรงนี้บ่อยๆเข้ามันอิ่มตัวแล้ว มันอิ่มตัว มันเข้าภาวนาวันไหนบางวันก็ถึงบางวันก็ไม่ถึงมันจะค่อยๆเป็นไป ถ้ามันได้เข้าถึงตรงนี้แล้วเรียกว่าเข้าถึงพุทธศาสนา เข้าถึงกระพี เข้าถึงกระพีพุทธศาสนาเรียกว่าใกล้ความจริงแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุ อริยคุณอริยคุณวิเศษ คือคุณวิเศษของพระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปก็ช่างแต่ข้อปฏิบัติอันนี้เป็นไปเพื่อ พื้นฐานเป็นบาทฐาน ให้จิตของเราก้าวเข้าไปสู่อริยธรรมอริยมรรคอริยผล เนี่ยข้อปฏิบัติอันนี้ ให้มันเข้าไปถึงบ่อยๆทำบ่อยๆทำจนคล่องแคล่วชำนิชำนาญ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่มีปัญญา ทำไปเลย ฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆพยายามทำตรงนี้ให้เกิดบ่อยๆจิตมันจะค่อยๆพัฒนาการของมัน ค่อยๆพัฒนาการขึ้นไปจิตมันเจริญขึ้นนะถ้าเราฝึกฝนอบรมเนี่ยจิตมันจะพัฒนาการ มันจะรู้จักสังเกตสังกา มันจะรู้จักสังเกตเห็นจิตที่สงบลงไป บางครั้งไม่เห็นอ่ะ บางครั้งเราไม่รู้เลยนะพอภาวนาไปดูลมหายใจไปสักพักหนึ่ง วูบลงไปหายเลย หายเลย บางครั้งไม่หาย นี่แหละมันจะค่อยๆเป็นไปนะค่อยเกิดเพราะมันไม่เหมือนกันทุกครั้ง จิตสงบไม่ค่อยเหมือนกันทุกครั้งหรอก บางครั้งก็ รู้เด่นอยู่บางครั้งก็ พอมัวมัวแต่มันก็สงบนะ เหมือนกับว่าตอนแรกเหมือนพระจันทร์อยู่บนฟ้าเนี่ย จิตเราใสสว่างอยู่อย่างเงี้ย พอมันวุบลงไปอีกทีหนึ่งมันจะเหมือนพระจันทร์อยู่ในน้ำมันก็ไม่สว่างถึงขนาดนั้นแต่มันก็เป็นธรรมชาติ เนี่ยเวลาจิตมันเป็นสมาธิเป็นฌาน มันจะมีไปหลายๆอย่าง หลายๆอาการ บางครั้งมันก็ แน่วเลยจิตเด่นเลย เนี่ยมันหลายๆแล้วแต่มันจะเกิดเราก็แต่งเอาไม่ได้ เราแต่งแค่ก็ได้แค่ว่าพยายามประคับประคองจิตของเราให้อยู่ในความสงบ ฝึกฝนอบรมอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อเราพยายามทำอยู่อย่างนี้แหละจิตจะมีกำลัง จิตมันมีสมาธิแล้วมันจะมีกำลัง กำลังต่อต้านกำลังตัด ท่านมีสมาธิมันสามารถตัดสิ่งที่คนทั้งหลายตัดได้ยากมันก็ตัดได้ตัดอะไรตัดอารมณ์ ตัดความอะไรอาวรณ์มันจะสามารถตัดได้ถ้าจิตมีกำลังคือสมาธิเนี่ยตัดใจได้ง่ายๆคนที่มีสมาธินะตัดใจได้ง่ายๆหักใจได้ง่ายๆคนไม่มีสมาธิเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละทั้งปีทั้งชาติมันหักใจไม่ลง นะ นี่แหละให้เราฝึกฝนอบรม ไปเรื่อยๆมันค่อยๆเกิดอันนี้แหละเป็นเบื้องแรก ของการภาวนาพยายามประคับประคองอยู่อย่างนี้ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะ มันสงบบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้าเราจะค่อยๆสังเกตเห็นจิตของเรา อันนี้เริ่มมีปัญญา ถ้ามันได้สงบแล้วบ่อยๆมันจะมีปัญญา ปัญญาคืออะไรคือความคิด ที่เกิดขึ้นมาเอง ความคิดจิต ที่มันเกิดขึ้นมาน่ะ มันจะเห็นจิตของเราคิดในสิ่งที่เราต้องการบ้างคิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการบ้างมันจะเกิดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวความชอบ เดี๋ยวก็อันนั้นขึ้นมาเดี๋ยวก็อันนี้ขึ้นมาสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นมาจิตใจเราก็จะไหลเข้าไป สิ่งที่ไม่ชอบเกิดขึ้นมาจิตใจเราก็ไหลเข้าไปซึมเข้าไปมันจะค่อยๆเห็น เมื่อเห็นแล้วก็จะแก้ไขแก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อย ละอารมณ์เหล่านั้นไปเรื่อย สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเป็นเครื่องทดสอบทดลองจิตใจของเราอันนี้เรียกว่าอุบายปัญญา อันนี้ปัญญาเกิด มันจะค่อยๆเห็นจิตของเรา ยังมีความซึมซาบผูกพันอยู่กับสิ่งใดมันจะค่อยๆแก้ปัญหาจิตใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าภาวนาอันนี้เรียกว่าปัญญา ปัญญานี่แหละ ไปเรื่อยๆประคับประคองอันนี้ไปเรื่อยๆดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อปัญญาเหล่านี้เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจิตของเราได้ศึกษา จิตของเรามันจะค่อยๆพัฒนาการไป เนี่ยปัญญาธรรมดานี่แหละ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมันมีกำลัง พอดีพองามของมัน มันก็หากจะเพิกถอนสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ เนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีกำลังพอเราก็ต้องดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆปัญญาอันนี้แหละพื้นๆนี่แหละไปก่อน แก้ทุกพื้นๆนี่ไปก่อน ส่วนปัญญาวิปัสสนามันก็เกิดเวลามันจะเกิดมันก็เกิดเอง ปัญญาเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจริญให้มันเกิดมันมีส่วนวิปัสสนาท่านเรียกว่าศีลสมาธิปัญญารวมกันเป็นมรรคสมังคี และมันก็สามารถ ละสังโยชน์ไปได้ นี่แหละการฝึกฝนอบรม มันจะค่อยๆเป็นไปอย่างนี้เมื่อเราพยายาม ฝึกฝนอบรมอยู่อย่างนี้แหละ คำที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า เมื่อศาสนาใดก็ช่างถ้ามีมรรคมีองค์แปด แล้วก็มีผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนในศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีนี่แหละเราฝึกฝนอบรมมันก็ค่อยๆเห็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นการพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละให้เราพากันประพฤติปฏิบัติเอาละวันนี้พูดให้ฟังเป็นเบื้องต้นเอาแค่นี้ก็พอเอามาฝึกใหม่ หัดใหม่ ให้รู้จักหลักการประพฤติปฏิบัติ เมื่อรู้จักหลักการแล้วถ้ามันได้ความสงบครั้งหนึ่งแล้วมันขยันเอง มันอยากจะทำเอง วันนี้ก็ขอสมุยุติลงแต่เพียงเท่านี้ว่าพระจะได้ลงปฏิโมกข์ ต่อ